มันจะอะไรกันนักกันหนาวะ ฮะ สิ่งที่ต้องการน่ะ เฮ้ย เป็นแบบเนี้ย แต่ถ้าไม่พอใจก็ไม่จำเป็นเว้ย ผมไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่เพื่อใคร ใช้ชีวิตอยู่เพื่อใจตัวเองเว้ย รู้ปะและที่พูดนี้ไม่ได้โชว์เก๋า แค่พูดเพราะว่าแบบ มันมีความเซ็งของในจิตใจเราเฉยๆเก็ตปะ แต่ผมก็ยังใช้สมอง ไม่ได้แบบมีกำลังแล้วจะไปเที่ยวใช้พลังใน ไร้สาระ ฮะ มีพลังเยอะมากก็ ขึ้นไปซัดบนเวทีมวยไปเจอนักมวยไปสู้อย่างนั้นให้มันได้ตังค์ สมองอะ เกิดมาหัดใช้สมั่ง รู้วะ ฮะ มันไม่ต้องเป็นลูกก้าวร้าวเลยเว้ย เพื่อให้ดูแบบมีพลังยาวอ่อน